พยายามหาคนสามคนนี้ให้เจอหาสามคนนี้ให้เจอคนที่หนึ่งก็คือพยายามเอาตัวเข้าไปใกล้ชิดเขาคนที่หนึ่งก็คือคนดีถ้าเราได้ใกล้ชิดคนดีเราจะได้เรียนรู้ความดีเฮ้ยทำไมเขาคนเขาเคารพสัทธายคนนี้เออไว้เขาเป็นคนดีทำไงเราจะดีแบบเขาคนที่สองก็คือคนเก่งถ้าเราได้ใกล้ชิดคนเก่ง เราก็จะพลอยเก่งตามไปด้วยได้เออมันทำไงมันจริงเก่งว่ะโอ้ยนี่มันเก่งเป็นทุกเรื่องเลยโอ้มันไม่ปล่อยให้เวลาผ่านไปเฉยเฉยทุกครั้งที่เข้าไปในโลกโซเชียลเขาไม่เคยเข้าไปเสียเวลาในโลกโซเชียลเขาเข้าไปพัฒนาตนเองเลยเขาจึงเก่งขนาดนี้ส่วนบุคคลที่สามคือคนที่มีความสุข oh. เพราะนั้นพอเราได้ใกล้ชิดกับคนมีความสุข